เดี๋ยวขอถามทางนะครับ
ลบค่ะลบ
ไอ้ตรงเนี้ยเอา
ค่ะ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง
เอื้อยน้อง
เอื้อยน้องผ้าเลาะอีกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ
เขื่อนอุบลรัตน์
จังหวัด
ขอนแก่น
ขอนแก่น ใช่ค่ะ เราพามาชม วิว สวยๆกันนะคะทุกคน
ค่ะ
ถ่าย
ไปกันค่ะ ไปดูกันเลย
ไปค่ะ อ๋อมันมีทางเข้าตรงนี้เหรอ
เขื่อนอุบลรัตน์ไปค่ะ ไป เข้าตรงนี้ก่อนไหมอะแล้วเข้าไปตรงนู้น
เข้าตรงนู้นก่อนค่อยเข้าตรงนี้
เออ เราจะไปดูระดับน้ำกันว่าถึงไหนแล้ว ว่ามันสูงมันต่ำมันอะไรยังไง
อันนี้มันขึ้นหรือว่าไง
เหมือนมันจะ ลดไหมคะ
เขาให้นั่งเรือข้ามไปเลย ใช่ป่ะจ๊ะ
ไม่แน่ใจอะ ตรงนู้นเป็นวัดเหรอ ตรงนู้นอะนู่นๆตรงภูเขาอะ
ไหน น่าจะ สวยมากเลยอ่ะทุกคน
รีบเดินหน่อยค่ะ ร้อนค่ะ
แต่ว่าเพื่อทุกคนนะคะเราทำได้
เดี๋ยวนะ แว่นเจ้ามันจะแบบว่าอลังการไปไหนคะเนี่ย
<laughs> เราต้องเว่อร์เวอร์วังวังนิดนึง
น้ำแห้งปะ
ก่อน ไปตรงไหนอ่ะ
ร้านอาหารนะคะตรงนู้น โย่ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ร้อน อะไรคะ ปิดทำไมคะ
มันร้อนค่ะทุกคน ร้อนมากเลยค่ะ เจ
เดี๋ยวขอถามทางนะครับ
ลบค่ะลบ
ไอ้ตรงเนี้ยเอา
ค่ะ
เดี๋ยว เข้าวันนี้มีที่เที่ยวไหมครับตรงเนี้ยเดินไปเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้ค่ะก็ถามเหมือนกัน
ไม่มี
อ้าวนี่เพิ่งมา
ใช่ค่ะ
ใช่
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากอะไร
จากอะไรนะเมื่อกี้
อะไร
อ้าวแล้วเริ่มไปจากไหน
เริ่มจากจุดนี้ค่ะ ไปโน่น แล้วก็กลับมา มันร้อน
แล้วตรงนั้นคืออะไรคะ
ตรงนั้นก็คือมีแค่ตรงนั้น ผมเห็นแค่มีแค่ตรงนั้นอะ
จะไป
จะกลับแล้ว
มันเป็นร้านอาหารนะคะหรือว่าไง
จะกลับเหมือนกัน
ใช่ข้างบนร้านอาหารห้องแอร์ก็ไม่มีอะไร
อ๋อ
มีแค่นี้
แค่นี้ครับแค่นี้เลย
แค่นี้ก่อน เอาไงคุณนายไปต่อ
เดินไปกันค่ะ
ค่ะทุกคนไปต่อนะคะ
ถ่ายคลิปเหมือนกันปะ
ไม่รู้เหมือนกันเลย
อันนี้เป็นซุ้มนะคะ เป็นที่เหมือนกับว่า มา กินข้าวร้านอาหารแบบ ประมาณแบบริมอะไรเขาเรียกว่า
ริมเขื่อน
ใช่ปะเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ
ใช่ ใช่
เป็นร้านอาหาร
ห้องแอร์
ก็ประมาณบรรยากาศแบบกินบรรยากาศหน่อย เนาะ
เป็นร้านอาหารห้องแอร์ด้วยค่ะทุกคน ริมเขื่อน แต่เราจะมา เซลฟี่
<laughs> เราก็อาจจะ ต้องไปดูก่อนเนาะ ก็บรรยากาศดีนะคะเนี่ยร่มรื่น ใครมาก็แวะมาทานข้าวร้านนี้ได้ค่ะ ร้านอาหารเรือนพานคำ เป็นไงบ้างคะ
ร้อนค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ที่สุดค่ะ
มาทางนี้ค่ะ เอา อะไรคะ อะไรคะเนี่ย
แบตเหลือน้อยค่ะทุกคนต้องชาร์จแบตหน่อย
คือ
หมายถึงคนนะคะ
มีมานั่งให้ชมวิวด้วยค่ะ
ไปแล้วไหนล่ะ
นี่บรรยากาศดีนะคะ ตรงนี้ก็มีโขดหิน ไม่ลง นู่นค่ะ บรรยากาศสวยๆ
สวยนะ
โย โย
What's the man
<laughs> ปะ ปิดคลิปหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับเขื่อนอุบลรัตน์ก็มี เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ๊ายบาย